ปากมันกว้างไปหน่อย นี่ปากกว้างหรอก ขอใหญ่จัด
โอ้โห นี่ดูนะครับ คัน Torzite แล้วก็รอก จี แม็ก อ่า New Wolf นะครับกับปลาอินทรีตัวสวยเลยนะครับ สวัสดีครับพวกอีวันนี้ก็อยู่ในช่วง Fishing Gear นะครับแล้วก็พาท่านผู้ชมมาเที่ยวทะเล นะครับเอาอุปกรณ์จากค่าย จี แม็ก นะครับแน่นอนว่าเทปนี้ต้องสนับสนุนโดย จี แม็ก นะครับที่อยู่ในมือผมนี่ก็จะเป็นรอก New Wolf นะฮะแล้วก็คันที่เห็นนี่ก็จะเป็นคัน Torzite นะครับ Torzite เนี่ยจะมีทั้ง bait แล้วก็ spin นะครับแล้วก็จะมีสอง weight ให้เลือกใช้ก็คือ PE สิบสาม แล้วก็ PE ยี่สิบสี่ มีสีดำสีแดงสีเขียว นะครับเนี่ยครับดูรูปทรงแบบนี้เลยนะครับหลายๆคนก็คงจะเคยเห็นกันแล้วแล้วก็ คันรุ่นเนี่ยมาเท่าไหร่ก็หมดนะฮะ วันนี้ผมเอาชุดเนี่ยมันน่าจะเป็นชุดดูแล้วมันน่าจะเป็นการชุดสำหรับ jigging แหละแต่วันนี้ทะลึ่งเอามา cast นะครับ กลางทะเล วันนี้ใช้เหยื่อหกสิบกรัม นะฮะ สำหรับรอกนะครับอ่ะลืมบอกไปว่ามีไซส์ หนึ่งพัน สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ห้าพัน นี่ก็จะมีตัว high speed ด้วย นะครับโอเควันนี้ มาตามล่าหา trophy กันนะครับมาดูกันนะครับว่าผมจะโดนอะไรบ้าง นี่นะฮะ วิธีการ cast นะครับตอนนี้ก็บอก วิธีการ cast ของ จะเรียกว่าอาจจะหลายๆคนอาจจะไม่ได้ cast แบบนี้ก็ได้แต่เนี่ยผมจะใช้วิธีการตีเหยื่อลงไปให้ถึงหน้าดิน นะครับรอให้เหยื่อถึงหน้าดินก่อนแล้วก็ ปั่นขึ้นมาแบบแบบที่เนี่ยครับต้นก็ทำอยู่ตอนนี้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ ถ้ากินตอนนี้มานี่สนุกเลยนะ
เมื่อยครับ
เมื่อยไหม
ปลาเมื่อยตอนไม่กิน
รอกรอกไอ้รุ่นเนี้ยมันก็ดีอยู่อย่างนะที่ผมใช้นี่เป็นเป็นเบอร์สามพันนะครับอ่า knob มันจะเป็น knob แบบนี้นะครับ knob แบบกลมนะฮะ นะฮะ มันจับเวลาเราเอามา jig มา cast เนี่ยมันจะ จับถนัดมือ ผมจะไม่ได้ปั่นเร็วมากนะครับ วันนี้ผมอยู่กันบนเรือไต่แก้วนะครับลืมบอกไปนะครับมีไต่แก้วอยู่นี่นะครับ มามากันสี่ห้าคนนะครับวันนี้จะเป็นมาเรือลำใหญ่กันเป็นเรืออลูมิเนียม นะฮะ ค่าเรือก็โทรสอบถามเลยนะครับผมขึ้นเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับ เอาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้ มาดูกันนะครับคัน TORZITE สองสี่ ตบกับรอกวูฟ นิววูฟ น่าจะเป็นอินซีนะครับตัวนี้ เออ
เอาวัดดิวัดไปดิ
เอฟ
โอ้ยวัดไม่ได้แต้วอ่ะ
คันนุ่มดี เอาละครับตอนนี้ตีกันใหญ่เลย เปิดกันใหญ่เลย คันนี้มันเป็นคันสำหรับจิกนะครับแต่วันนี้ผมเอามาลองมาลองแคสดู นะฮะอาจจะไม่ค่อยตรงงานเท่าไหร่ อ่า ไม่ใช่อินซีนะครับแต่เป็นกะลีซีโอ้แต่ไซส์สวย เอ้ยดูดิ โอ้ โอ้โห โอ้โห นี่ นี่นี่นี่ดูดูดูกะลีซีไซส์สวยไหม ไซส์สวยไหมครับนี่นะครับกับคัน TORZITE นี่นะฮะ นี่นะฮะ เอ้ยหลุดเหรอเอ้ยอยู่แหมย้อนย้อน เอาแล้วครับ ไซส์วันนี้ ทำงานแล้ว
ตกเราก็ได้
อ้าวตกปกติที่สับนี่ไม่ได้ใช้มีดกันนะเหรอ
ตัวอะไรกบตรงเนี้ย
มีเหรอ
ตัวอะไรวิ่งกบไปตรงเนี้ย
อ๋อไม่ใช่แล้วไอ้สากป่ะ
สี่
สี สี
มีตัวตามนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
มีตัวตามนะเมื่อกี้ ดูตะขอมัน
ตะขอมันเกี่ยวไม่ติดตอน
ปากมันกว้างไปหน่อย เดี๋ยวปากกว้างหรอก ขอใหญ่จัง
โอ้โหนี่ ดูนะครับ คัน TORZITE แล้วก็รอก จี แม็ก อ่า New Wolf นะครับกับปลาอินทรีตัวสวยเลยนะครับ แก้ว เอ้ย เอ๊บ เอ๊บ เอาละครับโดนแล้ว อ๋อ โอ้โหหลุด แหมเสียดายเสียดาย อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้นะครับกับการใช้งานอุปกรณ์จากค่าย G-Max นะครับมีวูฟตัวนี้เบอร์ สามพัน นะครับก็ดูรูปทรงสวยงามนะครับ แล้วก็คันวันนี้ TORZITE ที่ผมใช้เนี่ยเป็นเวท PE สองสี่ นะครับคันเนี่ยอยู่ราคานะครับผมขึ้นให้ดูเลยครับถ้าเบสสปริงก็จะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสี่ร้อย บาทราวๆนี้นะครับส่วนรอกก็แล้วแต่ขนาดเลยนะครับราคาก็จะเริ่มต้นที่ สามพัน นิดๆนะครับขยับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะสเปคผมขึ้นให้ดูตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไต่แก้วด้วยวันนี้พามาสนุกกันแล้วก็ขอขอบคุณทาง G-Max เอาอุปกรณ์ดีๆแบบนี้มาให้ทดลองใช้งานจริงกันเลยนะครับและครั้งหน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปรีวิวอุปกรณ์ตกปลาที่ไหนติดตามได้ในเพจของอีกอย่าลืม subscribe กันใน YouTube จะได้ชมเรื่องราวสาระดีๆก่อนใครสำหรับนี้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ